สวัสดีครับ คลิปนี้นำเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐ รุ่นแจกแม่ครัวนะครับ รุ่นแจกแม่ครัว บล็อกบ๊วยๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกบล็อกไหลจุดนะครับ เห็นไหมฮะมีจุดตรงนี้ฮะ ตรงหัวไหล่นะครับ บล็อกนี้จะถูกกว่าเพื่อนแล้วนะครับ เป็นบล็อกท้ายๆนะฮะ บล็อกท้ายๆ บล็อกแรกนี่ หลังจะเป็นเลข7เลข8นะฮะ แล้วก็จะมาเป็นบล็อกตะไก่ นะฮะ บล็อกแรกก็เลข7เลข8แล้วก็จะมาตะไก่นี่จะได้รับความนิยมกว่าเพื่อนนะครับ มีแฉกๆๆนะฮะ เป็นตะไก่เหมือนหงอนไก่ตะไก่นะฮะเขาเรียกตะไก่รอบๆ อันนี้จะแพงกว่าเพื่อนนะครับ บล็อกนี้ถูกกว่าเพื่อนนะครับ บล็อกนี้ถูกกว่าเพื่อนนะฮะ ดูรอยเจาะ ส่วนใหญ่รุ่นนี้จะเจาะรูใหญ่นะครับ นะฮะ สว่านรูใหญ่ นะครับ แล้วก็ปิ้นธรรมชาตินะฮะ ดูรอยปิ้นของหูเหรียญ นะฮะ รอยปิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ ธรรมชาติส่วนใหญ่เหรียญแท้ๆเจาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะเจาะรูใหญ่หน่อยนะครับ รูใหญ่ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู นี่นะครับเรียกรุ่นบล็อกหลายจุด ถ้าเจอจุดอย่างเงี้ยก็คือถูกที่สุดแล้วนะครับ ของ เหรียญหลวงพ่อแดงนะฮะ สร้างประมาณปี1กว่านะฮะ ก่อน12นะครับ10ถึง12ประมาณนี้มั้งฮะ ส่วนบล็อกแรกๆเลขหลังเลข7เลข8นี่ก็จะประมาณ0 03 04นะฮะ ไล่มา รุ่นนี้ทำมาเรื่อยๆนะครับ เกือบ10ปีนะครับ บล็อกเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยเลข7แล้วก็มีเลข8แล้วก็เป็นหลังตะไก่ ตะไก่ก็จะมีแฉกแฉกล้อมตรงกลาง อันนั้นจะนิยมกว่าเพื่อนนะครับ หลังตะไก่ นะฮะ อันนี้จะนิยมน้อยสุดแล้วนะครับ คือไหลจุดนะฮะ สร้าง10ถึง12นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณเนี้ยครับ เป็นบล็อกท้ายๆ เหรียญนี้ก็ประมาณแค่พันกว่าบาท 2,000 นะครับ นะฮะ บางทีพระแท้เหมือนกันแต่เราไปซื้อแพงนะครับ เพราะเราไม่รู้บล็อกนะครับ เขาบอกเขาประกันแท้นะฮะ แต่ว่าบล็อกนี้เขาไม่ค่อยนิยมนะครับ เพราะว่าสร้างมาท้ายๆแล้วนะครับ อย่างนี้ก็พันประมาณพันกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ โหก็จะปิ้นๆธรรมชาตินะครับ ของเหรียญแท้นะฮะ ข้างก็จะมีรอย นะฮะ ปั๊มเกินมาเนื้อปิ้นๆหลังมานะครับ เหรียญก็จะคมๆนะฮะ เล่นไม่แพงนะครับบล็อกนี้นะครับไม่แพงนะฮะบล็อกหลายจุด ถ้าไม่มีจุดนะครับ หลังเลข7เลข8ลองศึกษาดูนะครับอันนั้นจะแพงกว่านะครับ อย่างนี้ก็ ไม่เกิน 2,000 นะฮะพันกว่าบาทนะครับซื้อเข้าก็1,000 พันกว่าบาท นะฮะขายก็ไม่ข้าม 1,500 2,000 นะครับ นะฮะดูหูเหรียญเจาะปิ้นๆอย่างนี้นะครับธรรมชาติเหรียญแท้นะฮะ ข้างก็จะมีขอบปิ้นๆขึ้นมานะครับตั้งๆขึ้นมานะฮะหลังนะฮะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับ